ให้ทายนะคะนี่ดอกอะไร ไม่ใช่ซากุระค่ะ ป้าก็ไม่เคยเห็นซากุระนะคะ นี่คือลักษณะของดอกอัลมอนด์ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากช่อง ketty บักตู้หลงคอกค่ะ และดิฉันป้า ketty ค่ะ ขออนุญาตใช้คำแทนตัวว่าป้านะคะ เพราะว่าป้าเนี่ยเป็นวัยรุ่นค่ะ โอ้ลมแรง วัยรุ่นไหนรุ่นยุค 80 90 ข้างหลังนี้นะคะว่าจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลานๆ เนี่ยมาเดินดูธรรมชาติซะหน่อยแต่วันนี้ลมแรงมากมาก หลังจากฝนตกมา ไม่รู้จะได้ยินเสียงไหมนะ เพราะว่าลมมันแรง หลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องกันมา 4 วัน แล้ววันนี้แดดก็ออก แต่มันแถมลมมาด้วยนี่สิ ว่าจะพามาดูดอกไม้ตอนช่วงฤดูนี้มันจะมีดอกไม้ออกใช่ไหม ที่อื่นก็จะเรียกว่าฤดูใบไม้ผลิแต่ที่นี่มันฤดูใบไม้ผลิไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ เพราะว่า โรดมันไม่ได้หนาวจัดถึงขั้นมีหิมะตกแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนสีสวยงามเหมือนประเทศอื่นเหมือนที่อื่นนะคะ แต่ช่วงเดือนนี้มันมีดอกไม้ออกจะพามาดูว่า มันคือดอกอะไร อ้าวให้ทายนะคะนี่ดอกอะไร ไม่ใช่ซากุระค่ะป้าก็ไม่เคยเห็นซากุระนะคะ ใช่แล้วนี่คือดอกอัลมอนด์ ดอกอัลมอนด์กำลังบานในช่วงเดือนมีนาคมช่วงปลายเดือนมีนาแล้วก็ช่วงต้นเมษาเนี่ยลูกอัลมอนด์มันก็จะออกเป็นลูกเล็กๆนั่นแหละเป็นโอกาสทองของพวกเราล่ะ ที่จะได้กินตำส้มบักอัลมอนด์ เขากินเมล็ดอัลมอนด์เราเอาลูกเล็กๆมันมากินเป็น กินเปรี้ยวอ่ะเอามากินเปรี้ยว ดูสิลมขนาดไหนเนี่ย กิ่งไหวๆ ลมแรงมากลมแรงมาก อากาศที่นี่นะพี่น้องนะอากาศที่นี่ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ยังกับ คนวัยทอง เดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็แดด สลับสับเปลี่ยนกันไปโดยเฉพาะฤดูหนาว เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆอ๋อลมหยุดแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวจะเอาให้ดู ป๊าดมันสิรอดป่ะนี่ กับพยายามคักเด่นละนี่ก็ได้โอ้ยยะยุมยะยุม นี่คือดอกอัลมอนด์สวยไหม แล้วมันแปลกประหลาดพิสดารนะ ต้นมันเนี่ย จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แต่อัลมอนด์เนี่ยมันออกดอกมามันสวยงามมากมันเหมือนทำให้ มันเหมือนกับว่าในต้นที่ขี้เหร่ของฉันเนี่ยฉันยังมีความสวยงามอยู่นะบางต้นนะไม่มีใบเลยมีแต่ดอกกับกิ่ง นี่แหละ โอ้ยสมาล่มคักแท้โอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นงามๆกับบ่ได้เอายุมยุมยุม นี่คือดอกอัลมอนด์ค่ะสวยไหม เดี๋ยวเราจะมาเก็บ ลูกเล็กมันตอน เดือน ปลายเดือนนี้แหละ เก็บหน่วยหน่อยมันไปกิน จำบักพริกกินนะ เก็บหน่วยหน่อยไปตำกิน จองเด้อนี่เด้อต้นนี้ ต้นนี้มันเป็นต้นสาธารณะมันไม่มีเจ้าของ สวยไหมคะ เราไม่เคยเห็นซากุระนะแต่เราก็คิดว่าอุ้ยเหมือนซากุระ นี่คือลูกเก่าของมันเนี่ยลูกเก่าของมันปีที่แล้ว ตอนนี้ ก็เหลือแต่ว่าเราจะ กินมันยังไง สวยไหมสวยเนาะโอ้ยสวยขอชื่นชมแป๊บหนึ่งนะ นี่ตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าวันนี้แดดออกแต่ว่าลมแรงก็เลยเห็นภาพโยกเยกโยกเยก ปานค้นหยุ่มได้เลยนี่ พี่น้องเอ้ยว่าสิภาพมาเบิ่งดีๆก็ล้ม ดูอัลมอนด์ต้นนี้สิ ไม่มีใบเลยมีแต่ดอก สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันไหมคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เหี่ยวเบิด พูดนะพี่น้องลมแห้งหลายจนว่างาหัก มื้อนี้ลมคักลมแน่ โอ้โอ้ ผัดเจ้าของพร้อมบัดนี้